สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ในเดือนนี้นะครับ7ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 ท่านก็ฟังเนื้อหารายละเอียดนะครับราว 2 นาทีสำหรับท่านที่ไม่ได้สนใจนะครับสามารถกดข้ามไปในนาทีที่ 2 เพื่อติดตามเนื้อหารายละเอียดของคลิปนี้ได้เลยนะครับทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะทิศทางแนวโน้มการเงินโลกทิศทางแนวโน้มสังคมโลกทิศทางแนวโน้มการเมืองโลกทิศทางแนวโน้มภูมิรัฐศาสตร์โลกทิศทางแนวโน้มภัยพิบัติโลกและทิศทางแนวโน้มศีลธรรมจริยธรรมโลกนะครับจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายน 65 นะครับเวลา 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599ซึ่งในการสัมมนานี้จะมีการรวบรวมประเด็นและคำถามที่น่าสนใจสำหรับผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับมีการตกผลึกความคิดเพื่อวิเคราะห์ประเด็นและคำถามที่ควรทราบคำตอบของทิศทางแนวโน้มต่างๆมีความกระชับเจาะลึกและตรงประเด็นนะครับบูรณาการเชื่อมโยงจิ๊กซอว์แต่ละส่วนอย่างชัดเจนจากเหตุหนึ่งไปสู่อีกเหตุหนึ่งนะครับเปิดมุมมองที่ลึกกว่าที่เห็นบนเปลือกนะครับและสำหรับท่านที่นะพลาดนะครับการนะสัมมนาออนไลน์ในช่วง 2-3 เดือนที่แล้วนะ Concise of Money for People นะสรุปสาระสำคัญนะทางการเงินสำหรับคนทั่วไปนะครับซึ่งก็เป็นพื้นฐานนะความเข้าใจนะเรื่องราวที่ดีขึ้นนะเพื่อจะมา ในตอนนี้นะครับแต่ก็ไม่จำเป็นนะถ้าท่านสมัคร2ตอนนะท่านก็ได้ส่วนลดพิเศษนิดหน่อยนะครับซึ่งจัดในเสาร์ที่ 11 มิถุนายน 65 เวลา 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับมันท่านที่ทราบถึง 7 ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 จะได้เตรียมตัวกันนะครับเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่กำลังคืบคลานเข้ามากันอยู่ ครับคลิปนี้จะมาชวนคุยกันถึงเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะครับการเมืองสังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับนะผมก็ทำคลิปนะครับแล้วก็ช่องผมมาประมาณ4ปีกว่าแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นปี 2018 นะที่มองเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับก็คือการมองจากเหตุสู่ผลมองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้านและมีความยืดหยุ่นนะครับ ก็ได้เตือนกันมาถึงภัยทางเศรษฐกิจการเงินแล้วก็เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2019 นะครับว่ามีโอกาสที่จะเกิด Global Great Depression นะครับเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ทั่วโลกนะครับและสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือมันจะทอดระยะเวลายาวนานนะในทศวรรษ 2020 ไม่ได้จบง่ายๆนะครับผมก็พูดมาเรื่อยๆให้ฟังนะครับ จนถึงขณะนี้นะครับผมก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าถูกต้อง 100% นะครับแต่สิ่งที่ผมมองเห็นและต้องการจะทราบว่าผม ได้คาดการณ์ถูกต้องแม่นยำมากน้อยเพียงไรลองย้อนดูคลิปเก่าๆผมนะว่าสิ่งที่ผมคาดการณ์ถึงสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สภาวะเศรษฐกิจฝืดเงินฝืดนะมีโอกาสพลิกกลับเป็นเงินเฟ้อเนี่ยมีความถูกต้องแม่นยำประมาณใดนะสามารถย้อนดูเรื่องเก่าๆได้ โดยเฉพาะหลักการมองของผมจะประกอบด้วย3เหตุปัจจัยพื้นฐาน fundamental นะครับนะก็คือการวิเคราะห์จากเหตุปัจจัยพื้นฐานเลยทางด้านต่างๆนะครับทางด้านรายได้นะทางด้านหนี้สินโลกนะทั้งทางด้าน เขาเรียกว่าช่องว่างนะที่ถ่างกว้างขึ้นนะระหว่างความเหลื่อมล้ำทางความมั่งคั่งแล้วก็ทางรายได้ต่างๆนะครับปัญหา เขาเรียกว่าทางโครงสร้างนะครับแล้วก็พูดถึง สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่เกิดมาจากเทคนิคที่ย้อนดูบริษัทนะ cycle วงรอบวัฏจักรต่างๆนะครับแล้วก็ sentimental นะพฤติกรรมของมนุษย์นะครับการกระทำของมนุษย์นั่นเองตามกฎแห่งกรรม ซึ่งผมก็ได้ฟังนะครับกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติหลายท่านนะก็มีท่านหนึ่งก็คือคุณเรไดโอนะครับท่านนี้นะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งนะครับนะกองทุน hedge fund ใหญ่สุดของโลกนะครับ Bridgewater ซึ่งก็มีหลายส่วนที่ผมเห็นพ้องตรงกันนะซึ่งหลักการของ การมองเนี่ยของคุณเรไดโอที่น่าสนใจนะครับในหนังสือของเขา นะก็ต้องบอกว่าเขาก็พูดถึงเรื่องของการเกิดขึ้นแล้วก็การเสื่อมลงไปนะของจักรวรรดิ ตั้งแต่สมัย500 ปีที่แล้วเลยนะครับนะก็จะมีจักรวรรดิที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นความรุ่งเรืองของเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ สลายไปแล้วก็ความรุ่งเรืองของจักรวรรดิอังกฤษนะครับแล้วก็สลายไปนะครับแล้วเขาพูดถึงว่าปัจจุบันก็คือจักรวรรดินะอเมริกานะครับแล้วก็กำลังเสื่อมลง เพราะมีอำนาจเกิดใหม่ที่ผงาดขึ้นมานั่นคือจีนนะครับที่อาจจะ เกิดเป็นคล้ายๆกับ cycle วงรอบวัฏจักรนะคล้ายกับอดีตที่ผ่านมานะแล้วสุดท้ายก็จะนะเกิดการเปลี่ยนนะครับของระเบียบโลกใหม่นะครับในหนังสือของเขานะครับว่า The Changing World Order นะครับน่าสนใจ แล้วก็มีคลิปของเขาด้วยนะครับลองไปหาดูนะครับใน YouTube ก็มีนะเขาก็ได้พูดถึงสิ่งที่เขามองเห็นนะเมื่อมองย้อนจาก cycle วงรอบวัฏจักร500 ปีนะครับเขามองเห็นว่ามันมีการเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมลงของจักรวรรดิมันมีเหตุที่มาที่ไปอย่างไรลองศึกษาดู แล้วเขาก็มองว่าไม่ใช่ว่า มันจะต้องเป็นอย่างนี้เสมอและเป็นผลอย่างนี้เสมอนะครับของการเสื่อมของจักรวรรดิเขาก็ให้เหตุผลไว้ว่าสามารถที่จะชะลอหรือว่ายับยั้งหรือต้านทานนะครับ การเสื่อมของจักรวรรดิได้นะแต่ว่าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนั่นเองนะนั่นก็คือองค์ประกอบที่3ที่ผมใช้วิเคราะห์คือ sentimental นะคือแรงขับเคลื่อนทางพฤติกรรม แต่ต้องบอกว่าจนถึงขณะนี้นะครับที่ผมติดตามดูพฤติกรรมต่างๆนับตั้งแต่นะ elite นะครับชนชั้นปกครองโลกนะผู้มีอำนาจกุมมาตรการนโยบายของโลกเนี่ยรวมถึงประชาชนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้นะครับ ต้องบอกว่าผมเห็นต่างจากคุณเรไดโอนะคุณเรไดโอจะมองว่าสามารถที่จะยับยั้งนะครับในเรื่องของการเสื่อมถอยของจักรวรรดิได้แต่สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือปัจจัยลบนะที่เติมเข้ามาทาง sentimental ทางพฤติกรรมนะครับนับตั้งแต่ระดับบนนะ elite นะมาถึงชนชั้น กลางชนชั้นล่างเนี่ยต้องบอกว่าผมยังเห็นเป็นปัจจัยลบอยู่นะครับวันคลิปนี้ผมถึงบอกว่า เมื่อผมพิจารณาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะต้องบอกว่าตายแน่นะครับไม่รอดนะ disruption เนี่ยคือโดนแน่นะครับ ตายแน่ไม่รอดนะครับ disruption เศรษฐกิจการเงินโลก นะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกกวาดล้างเกลี้ยง คำว่าคนส่วนใหญ่ในสิ่งที่ผมพูดถึงก็คือคนที่ไม่ได้เตรียมตัว เพราะว่าคนที่เตรียมตัวมีส่วนน้อย เพราะว่าลักษณะที่คุณเรเดโอพูดถึงก็มีส่วนถูกนะครับเขาเรียกว่ามันเกิด paradigm shift หรือว่ามีการเปลี่ยนของกรอบความคิดแต่คนส่วนใหญ่ในโลกยังติดอยู่ในกรอบความคิดในการลงทุนในทรัพย์สินประเภทต่างๆอย่างเช่นในตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับยังมองถึงเรื่องของการหาผลตอบแทนในระดับที่สูงแต่ไม่ได้มองเรื่องของการเก็บรักษาความมั่งคั่งหรือความเป็นไปของการเสื่อมค่าของเงิน ซึ่งเขาบอกว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยนะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกเหมือนชกเข้าที่หน้าเลย นะอันนี้แหละครับที่ผมบอก ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเห็นต่างที่คุณเดโออาจจะบอกว่าอาจจะสามารถยับยั้งก็ได้นะครับการเสื่อมนะถอยของจักรวรรดินะของอำนาจแต่ผมมองเห็นว่าเหตุปัจจัยลบทั้งนั้นแหละครับที่เติมเข้าไปในขณะนี้และที่ผ่านมาในหลายทศวรรษนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ตายแน่นะครับไม่รอดนะครับ disruption เศรษฐกิจการเงินโลกคนส่วนใหญ่จะถูกกวาดล้างเกลี้ยงนั่นหมายถึงวงเล็บนะครับคนที่ไม่ได้เตรียมตัว ถ้าท่านเตรียมตัวท่านรับฟังช่องผมมาต่อเนื่องและท่านเตรียมตัวรับมือนะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ท่านก็มีสิทธิ์รอดนะครับ แต่มองว่าเป็นคนส่วนน้อยนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะถูกสภาวะพลิกผันผันผวนการกระชากไปกระชากมาของการพลิกผันผันผวนความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจการเงินแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกสงครามกระชากไปกระชากมานะครับจากเงินฝืดพลิกเป็นเงินเฟ้อเดี๋ยวพลิกเป็นเงินฝืดเดี๋ยวพลิกเป็นเงินเฟ้ออีกกระชากไปกระชากมานะครับใครเตรียมตัวกระจายในสินทรัพย์ไม่ดีพอ ท่านมีสิทธิ์ตกจากนะครับรถไฟเหาะตีลังการ่วงลงมากระแทกพื้นนะครับ ตายแน่นะครับไม่รอดนะการ disruption เศรษฐกิจการเงินโลกซึ่งคนส่วนใหญ่จะถูกกวาดล้างเกลี้ยง วงเล็บนะครับคนที่ไม่เตรียมตัวคนที่เตรียมตัวรัดเบลต์นะจับที่นั่งให้แน่นมีสิทธิ์รอด อีก ตัวหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่า นะ การ disruption เศรษฐกิจการเงินโลกเนี่ยจะเกิดขึ้นนับจากนี้ไป 7 ปี เมื่อดูจากไซเคิลวงรอบนะครับของเจ้าดาวมฤตยู ซึ่งผมก็พูดซ้ำว่าดาวมฤตยูในมุมมองผมตำแหน่งของมันบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง แต่ตัวมันไม่ได้มีอิทธิพลกับมนุษย์นะครับ กรรมของมนุษย์หรือการกระทำของมนุษย์ จากอดีตถึงปัจจุบันเป็นตัวกำหนด ไม่ใช่ตัวดวงดาว ไม่ใช่ดาวมฤตยูมากำหนด แต่ใน 7 ปีนี้ดาวมฤตยูหรือ Black Swan หงส์ดำนี้ได้เข้าสู่ภพการเงิน จะเกิดการ disruption นะครับ ตายแน่ไม่รอด เศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ คนส่วนใหญ่จะถูกกวาดล้างเกลี้ยง ยกเว้นคนที่ใช้สติปัญญา คนที่เงี่ยหูฟังและเตรียมตัว ในการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ใน 7 ปีข้างหน้านี้นะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ